สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็ จะนำเสนอ ต้น สมุนไพร นะครับ วันนี้ ก็เป็นต้นเดิมนะครับที่เป็นสมุนไพรแก้รักษาโรคไตระยะสุดท้ายนะครับ เป็นใช้สำหรับโรค ไตโดยตรงนะครับ สามารถรักษาหายได้ภายใน2 เดือนนะครับ เป็นระยะสุดท้ายนะครับก็รักษาหายได้ภายใน2 เดือน ทีนี้ก็วันนี้ผมก็ จะแจ้งข่าวนะครับก็ ผมก็จะมี ต้นเล็กๆสำหรับไว้ขายนะครับ ถ้าใครที่สนใจสมุนไพรตัวนี้ก็ ผมก็จะ แบ่งขาย ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ 082-3465196 นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสมุนไพร หญ้าน้ำดับไฟ หรือว่าหญ้าพันธุ์งูเขียวนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะหายากนิดนึงสำหรับ เพราะว่าไม่ได้มีอยู่กันทั่วไป ไม่ได้เกิดขึ้นในทั่วไปเพราะว่าอันนี้ต้อง ไปหาเบี้ยหาพันธุ์มา ปลูกไว้ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อันนี้ ผมก็จะขายนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ก็มีนะครับ นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะ ขายให้ไว้สำหรับการปลูกเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าจะถอนแบบนี้ผมก็ยังไม่ขายนะครับ สำหรับใครที่สนใจต้องการจะปลูกไว้ รักษาโรคไตนะครับ ผมก็มีต้นเล็กต้นน้อยนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ต้นก็จะมีลักษณะนี้ใบลักษณะนี้นะครับ ใบคล้ายๆกับใบ สะระแหน่นะครับ แล้วก็ มี ฝักมีดอกแบบนี้นะครับ ดูได้ครับ ราคาก็ไม่แพงครับโทรเข้ามาติดต่อได้ครับเพราะขึ้นอยู่กับขนาดของ ต้นพันธุ์นะครับว่าต้นเล็กต้นใหญ่แค่ไหนนะครับ สำหรับที่สวนผมก็จะมีอยู่2-3 สายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีลักษณะเดียวกันก็คือเป็น หญ้าพันธุ์งูเขียวเหมือนกันนะครับ สังเกตดูที่ ฝักแล้วก็ดอกนี้นะครับดอกจะเป็นสีม่วงๆแต่ว่าลักษณะใบจะไม่เหมือนกัน ใบตัวนี้จะไม่มีรอย ความหยักจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าสรรพคุณก็จะเหมือนกันนะครับใช้รักษาโรคไต โดยตรงเหมือนกัน ผมปลูกไว้ เข้าสู่ปีที่ น่าจะเป็นปีที่3แล้วล่ะครับตรงนี้ เพราะว่าผมก็ได้นำมาขยายพันธุ์นะครับ ก็ปล่อยให้มัน ขยายพันธุ์เองตามธรรมชาตินะครับ ในสวนผมก็ ปลูกไว้ต้นเล็กต้นน้อยก็มีนะครับ นะครับต้นเล็กต้นน้อยผมก็ ขยายออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับกำลัง แทงฝักขึ้นมานะครับ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งก็สายพันธุ์บ้านๆนะครับก็จะเป็น หญ้าพันธุ์งูขาวนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะของหญ้าพันธุ์งูขาวนะครับ สายพันธุ์บ้านๆตัวนี้ค่อนข้างเยอะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกบักควยงูนะครับจะเป็นลักษณะปลายแหลมๆขึ้นมาคล้ายๆกับควยงูนะครับ ก็จะมีลักษณะของสรรพคุณเหมือนกันก็คือ รักษาเกี่ยวกับโรคไตโรคความดันนะครับเนี่ยครับตัวนี้ ส่วนประเภทที่ นำมาจาก ทางภาคกลางนะครับ หรือว่าทางจังหวัดอื่นที่อาจจะไม่ใช่ภาคกลางนะครับ ก็อาจจะมีแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีต้องนำมาจากที่อื่นนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์ที่มาจากทางจังหวัดอื่นนะครับ ก็ผมขาย ตามขนาดนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับสมุนไพรรักษาโรคไต ระยะสุดท้ายก็สามารถ หายมาแล้วนะครับมีคนหายมาแล้วนะครับ ก็ ลองเอาไปต้มนะครับใช้วิธี ต้มก็คือ ต้มประมาณสัก น้ำเดือดๆนะครับประมาณ20นาทีใส่เข้าไปกำมือหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะต้มเนี่ย ก็คือต้องเอาไป ปลูกขยายพันธุ์ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเอาไปต้มเลยแล้วก็ ไม่มี ไม่ได้ขยายพันธุ์แล้วก็ของมันจะหายากนิดนึง ก็สำหรับท่านใดที่สนใจ ต้นพันธุ์นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง 082-3465196 นะครับ ขอบคุณที่สนใจรับชมแล้วก็ วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ